สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นั้นคุณผู้ฟังอย่าเชื่อนะฮะ ให้ฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับฟังเรื่องราวประเภทนี้ฮะ ข้อสำคัญ อยากให้ฟังเป็นนิยายครับ
กั้งบอกงี้ฮะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ผมบวชเณรครับพี่เลียว นะฮะ คือตอนที่ผมเป็นเณรนั้น ผมกับพวกนั้นมักชอบแอบกินข้าวเย็นกันตอนค่ำๆครับอ่ะเขาไม่ได้เรียกข้าวเย็นแล้วเขาเรียกข้าวค่ำฮะ นะฮะโดยเฉพาะหลังเตะบอลเตะบอลด้วยนะฮะตอนเป็นเณร <laughs> โอ้ นะฮะโดยเฉพาะหลังเตะบอลหรือไม่ก็ก่อนนอนฮะ คือมันหิวมาก แล้วพวกผมนั้นมีกันห้าคนครับ หนึ่งในนั้นก็มีเณรเรียกว่าเณรเอซึ่งถือว่าเป็นขาใหญ่เลยครับพี่เรียว คือเณรเอนั้นมักจะชอบชวนเราไปกินไปทำกับข้าวหลังวัดฮะเพื่อหลบหลวงพ่อ คือถ้าหลวงพ่อรู้เนี่ยพวกผมก็จะน่องลายครับโอ้ เอาการกั้งเพราะท่านจะตีคนละสามทีมีเณรเคยโดนครับเข็ดไปตามๆกัน นะโอ้โหเล่นเล่นฟาดน่องฮะไม่ได้ฟาดตูดนะฮะ นะคือเคี่ยนเลยอ่ะสามที นะฮะในขณะที่กำลังประกอบอาหารอยู่ฮะก้างบอกงี้ว่าในขณะที่กำลังประกอบอาหารอยู่ที่ศาลาร้างหลังวัดนั่น ก็ปรากฏว่าเณรเอก็เล่าเรื่องผีครับพี่เลียว ก็เล่าว่าที่วัดเราอ่ะผีดุมาก เคยมีหลวงพี่ท่านผิดศีล แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรโดนผีหลอกจนต้องย้ายวัดไปเลยนะฮะ คือด้วยบรรยากาศที่มันมืดครับพี่เลียวแล้วก็มืดเออแล้วก็เงียบซึ่งเป็นช่วงที่ต้องบอกก่อนว่าช่วงที่เราแอบไปทำอาหารกินคือเป็นช่วงที่หลวงพ่อทำวัดเย็นคือท่านจะทำวัดเย็นตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสามทุ่มทุกวันครับ พวกเณรๆก็จึงถือโอกาสช่วงเวลาเนี้ย แอบมา ทำกับข้าวกินกัน อืม ให้มันได้อย่างเงี้ย ก้างยัง ก้างเล่าต่อนะฮะบอกว่าหลังจากที่เรากินกันอิ่มแล้วเนี่ยก็รีบเดินกลับกันนะโดยเฉพาะผมกับเพื่อนเณรอีกสองคนเพราะกลัวผีมากครับ หลังจากที่ทำอะไรเรียบร้อยกันแล้วแล้วเนี่ยฮะทุกคนก็เข้านอนครับพี่เลียว แต่ เณรเอนะฮะเณรเอนั้นยังคงเล่นเกมจากโทรศัพท์อยู่ แล้วปรากฏว่ามันมีเสียงเคาะประตูห้องดังมากครับ ดังราวเหมือนกับปานเอาตีน <laughs> เขาบอกตีนนะฮะเอาเท้ามาถีบครับ เล่นเอาเราทุกคนตกใจตื่นแล้วเณรแล้วเณรเอเนี่ยก็ออกไปเปิดประตู พอออกไปเปิดประตูปุ๊บเอ้า ก็ไม่มีคนไม่มีใครครับ ก้างบอกว่าจนพวกเรานั้นนอนกันต่อและ จนถึงรุ่งเช้า พอรุ่งเช้านั้นก็จะตื่นเพื่อจะบิณฑบาตแต่ เณรเอไม่ตื่นครับพี่เลียวกลับนอนตัวสั่นและตัวเย็นมากปากซีด เพื่อนเณรอีกคนนึงเลยรีบวิ่งไปตามหลวงพี่มาดู จากนั้นนะท่านก็เรียนหลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่อก็เลยให้นำเอาเณรนั้นไปส่งโรงพยาบาลครับ พี่เลียวครับ เณรเออยู่ในโรงพยาบาลได้สองคืนก็กลับวัด ก้างบอกนะฮะ พอกลับมาถึงวัดนั้นไม่พูดไม่จาครับแถมผวาหนักกว่าเดิม เวลานอนก็จะขอนอนตรงกลางตลอด ในที่สุดวัดเราเนี่ยจะมีประชุมทุกวันเสาร์เย็นครับหลวงพ่อจึงเรียกพระและก็เณรมาประชุมพร้อมๆกัน โดยที่เณรเอนั้นไปนั่งคู่หลวงพ่อ แล้วจากนั้นท่านพูดเรื่องของการผิดศีลครับ แล้วจึงยื่นไมค์ให้เณรเอเล่าเรื่องของตัวเองครับ เณรเอก็เลยเล่าว่า คืนนั้นหลังจากที่กลับจากศาลาร้างหลังวัดแล้วเนี่ย ก็เข้านอน โดยก่อนนอนก็เล่นเกมจนดึกนั่นเอง แล้วก็หลับไป จากการที่มีคนมาเคาะประตูดังเหมือนคนเอาเท้าถีบนั้นก็ทำให้เณรในห้องตื่นหมด เมื่อเปิดไปดูก็ไม่มีใครแล้วจากนั้นจึงกลับไปนอนต่อ พอนอนเนี่ยหลายคนก็ได้หลับลง แต่มีเณรเอนี่แหละฮะบอกว่ามีแต่เพียงผมที่ ที่ไม่ได้หลับ เณรเอก็ยังบอกต่อว่า ตอนที่นอนนั้น ตอนที่นอนนั้นอยู่ๆก็รู้สึกที่เจ็บนะฮะรู้สึกเจ็บที่หัวเข่าทั้งสองข้าง คือในตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเหน็บชาหรือว่าเป็นตะคริวนะฮะแต่จากนั้นมันรู้สึก รู้สึกปวด ปวดมากๆครับ นะฮะก้างบอกว่าที่เณรเอเล่านะฮะด้านหน้าบอกเลยรู้สึกว่าปวดปวดมากๆปวดจนต้องลืมตา ลืมตาขึ้นมาแล้วผงกหัวขึ้นมาดูฮะ ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือเป็นผู้ชายนุ่งขาวฮะ เป็นผู้ชายนุ่งขาวกำลังเอามือทั้งสองข้างนั้นบีบที่หัวเข่า จนเณรเอน้ำตาไหล จะร้องหรือตะโกนหรือจะดิ้นก็เหมือนมีคนมาบีบคอไว้แล้วก็ตรึงตัวเองเอาไว้ แล้วร่างก็ถลำพรวดมา พรวดมาแล้วก็ยืนเหยียบที่ ยอดอกครับ เหยียบที่ยอดอกแบบ น้องเขาบอกว่ากดตีน <laughs> กดเท้าฮะแบบกดเท้า กดเท้าลงเหมือนจะเอาให้ตาย เณรเอบอกว่าผมก็ร้องไห้ในใจก็นึกถึงบ้าน นึกถึงแม่ แล้วอีกใจหนึ่งก็ผุดเห็นใบหน้าหลวงพ่อขึ้นมา จึงร้องในใจขอให้หลวงพ่อช่วยด้วย ชายคนนั้นจึงชักเอาเท้ากลับ แล้วก็ชี้หน้าเณรก่อนจะเดินหันกลับไปที่ผนังห้องโดยไม่พูดไม่จาสักคำ หลวงพ่อจึงเอาไมค์มาพูดต่อครับ บอกว่านี่แหละผลของการผิดศีล เป็นไงล่ะเกือบบ้าเลยใช่ไหม จำเอาไว้ว่านี่คือบทเรียนที่หนักมากในชีวิต แล้วหลวงพ่อก็ตวาดถามเณรเอฮะ มึงเข็ดไหม เณรก็บอกว่าเข็ดครับ หลวงพ่อบอกว่าถ้าขืนทำตัวเยี่ยงนี้เห็นพระวินัยเป็นของเล่นระวังเถอะ แม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่ช่วยมึง อย่าเห็นพระ อย่าเห็นพระเหลืองเป็นของเล่น ผมจำได้แม่นเลยครับพี่เลียวเพราะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพวกเราสามเณรฮะไม่มีใครทำผิดพระวินัยอีกเลยครับส่วนเณรเอนั้น ต้องบอกฮะว่า ตอนนี้ เรียนคณะวิศวะครับ เพราะสิ่งที่หลวงพ่อบอก สิ่งที่หลวงพ่อฝึกพวกเรามันจึงทำให้พวกเรานั้นมีวินัยอย่างเห็นได้ชัดครับพี่เลียว นั่นก็คือเรื่องราวนะฮะที่น้องกั้งส่งมาให้ คือโอ้ชอบมากฮะคือตบท้ายด้วย ด้วยข้อคิดดีๆอ่ะเออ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 เนี่ยอย่างเงี้ยฮะผมชอบเรื่องราวแบบนี้ คือทำผิดแล้ว ปรับตัวด้วยสถานการณ์ที่มันบีบทำให้ตัวเองนั้นต้องต้อง ต้องปรับตัวเอง นะฮะและทำให้ตัวเองนั้นเป็นคนที่มีระเบียบมากขึ้นแล้วเป็นคนที่มีระเบียบจนกระทั่งปัจจุบันนี้ อันนี้ฮะพระพุทธศาสนาเนี่ยสั่งสอนเลย เห็นไหมได้ดีเพราะไม้เรียวและไม้เรียวไม่ใช่ตีพร่ำเพรื่อ ตีต้องมีเหตุผลในการตี นะฮะเคี่ยน นั่นก็คือว่าสุดกู่จริงๆขุนไม่ขึ้นแล้วต้องเคี่ยน เห็นไหมในที่สุดไม้เรียวก็สร้างคน ผมถึงได้บอกว่า เพราะฉะนั้นการตีไม่ใช่ตีด้วยอารมณ์ นะฮะเวลาท่านเคี่ยนเนี่ย พระท่านเคี่ยนท่านจะบอกก่อน ผิดอย่างนี้ตามกฎวินัยสงฆ์มันมีอยู่แล้วฮะมันมีมาเป็นพันปีนะฮะวินัยสงฆ์เพราะฉะนั้นเณรเถียงไม่ได้เด็ดขาด นี่ก็ต้องบอกตรงนี้ฮะ